สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะต่อสายไปหาคุณสุพันธ์นะครับ ก็ต้องเมื่อคืนก็ต้องขอโทษทุกคนนำนะครับบ่แม่นว่าบ่อยากไลฟ์นะครับ แต่ว่าเนื่องจากอินเทอร์เน็ตมีปัญหาแหน่นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวคุยหยังกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ต่อสายไปหาคุณสุพันธ์นะครับ เพิ่นอยากสิกล่าวขอบคุณนะครับ ผู้ที่ได้ช่วยนะครับในการตามหาคุณพ่อนะครับ อยากสิให้เพิ่นแนะนำตัวอีกรอบนะครับ ชื่ออิหยังน้อครับ
ชื่อสุพันธ์ อุตโลครับ
อยู่บ้านหยังครับ
บ้านหนองหัวลิง ตำบลขี้เหล็ก อำเภอน้ำขุ่น จังหวัด
มีความรู้สึกจั่งใดครับ
ศรีสะเกษ
อยาก อยากสิถามความ
<laughs>
อยากสิถามความรู้สึกว่าตั้งแต่ญาติติดต่อกลับมา ตั้งแต่คุณพ่อติดต่อกลับมา มีความรู้สึกจั่งใด
ดีใจหลาย
ครับ
ก็ที่สิ อั่น ที่พ่อยังมีชีวิตอยู่หรือว่าญาติทางพ่อยังมีชีวิตน่ะ ก็ดีใจหลาย ก็
อยากสิ อยากสิขอบคุณ อ่า อยากสิขอบคุณเพจวารินชำราบบ้านเราอุบลที่ว่าผมได้ให้เพิ่นช่วยแชร์ หรือว่าอยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่มีส่วนในการที่จะช่วยแชร์ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ มีอิหยังอยากสิขอบคุณเพิ่นครับ
โอ้ ก็ขอบคุณหลายหลายเนาะที่ช่วยติดตาม ช่วยหา ช่วยแชร์ ติดตามหาพ่อหรือว่าญาติมิตรสนิทหาย
ครับ
ที่หายบ่พ้อกันมาโดน
ครับ
ขอบคุณจากจิตสำนึก
ครับ
ขอบคุณหลายหลาย
ครับ บัดนี้ ตอนนี้คุณสุพันธ์เฮ็ดอาชีพหยังอยู่ครับ
ทำไร่ทำนานี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
เฮ็ด เฮ็ด
บัดนี้โทรโทรไปหาพ่อที่ว่าได้โทร
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ได้โทรคุยกัน เพิ่นว่าจั่งใดแหน่ล่ะครับ
เพิ่นก็ว่าดีใจหลายหั้นแหล้วว่า ก็ ก็จั่งใดล่ะ เพิ่นก็ดีใจว่าลูกยังนำหาพ่ออยู่ พ่อก็นำหาลูกคือกันนั่นล่ะ แต่บ่รู้ว่าลูกอยู่ทางใดน่ะ
ผม
พ่อลูกก็บ่รู้คือกันว่าพ่ออยู่ทางใด ก็ได้
ผมได้
ให้
ผมได้ยินว่าผมได้ยินว่าคุณสุพันธ์นี่ได้ตามหาคุณพ่อได้ตั้งแต่ยังจำความได้แม่นบ่ครับได้นำหาคุณพ่อ
แม่นครับ
ว่าผู้ใดเป็นพ่อแท้แท้แม่นบ่ครับ
อืม ก็ตามอยู่ ก็ตามเรื่อยอยู่ แต่ก็บ่ บ่มีเพจใดตามได้ เพจ
ครับ
คนน้ำขุ่นนี่ล่ะ ก็เลยให้เพิ่นตามให้ก็บ่เกินสามชั่วโมง ญาติทางพ่อติดต่อมา
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับบัดนี้ผมได้ยินว่าผมได้ยินเบื้องต้นว่าคุณพ่อกำลังสร้างบ้านอยู่บ่ครับตอนนี้สร้างยังบ่แล้ว
แม่นแม่น ว่ายังสร้างอยู่ ว่า อั่น ก็บ่สมบูรณ์ปานใดก็ยังทางใต้พื้นว่าซั้น
ครับ
พื้นบ่ทันเททันหยัง
อ๋อครับบัดนี้อ่าสุดท้ายนี้คุณสุพันธ์มีอิหยังอยากสิฝากถึงคนที่ติดตามเพจอยู่แล้วก็ที่กำลังนำหาพ่อนำหาแม่นำหาญาติหรือว่าคนที่ต้องการที่จะให้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างต่างคุณสุพันธ์มีอิหยังสิฝากถึงเพิ่น
ก็ขอบคุณนั่นล่ะ บ่รู้ว่าสิว่า ขอบคุณที่เพจที่ช่วยติดตามพ่อให้
ครับ นะครับสำหรับผู้ใดที่เบิ่งไลฟ์สดสำหรับผู้ใดที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับผู้ใดที่เบิ่งอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าผู้ใดที่ติดตามเพจอยู่นะครับคือถ้าสมมุติว่าต้องการตามหาญาติตามหาพ่อตามหาแม่ตามหาญาติพี่น้องให้ทักเฟซคอมเมนต์เข้ามานะครับบ่ต้องอายบ่ต้องอิหยังนะครับเพราะว่ามันบ่แม่นว่าตัวผมเฮ็ดคนเดียวคือถ้าสมมุติว่าบีส่งมาให้บีบางเทื่อบีก็สิฝากเพจใหญ่ให้เขาในการช่วยประชาสัมพันธ์เช่นคุณสุพันธ์นี่คือจั่งน่าจะเป็นทะเบียนราษฎร์เขาส่งรายละเอียดเข้ามาให้ที่ว่าเขาถ่ายจากหน้าจอคอมบ้านเลขที่หนึ่งหกสามหมู่สาม
ขอบคุณ ฮะ
ตำบลโหราอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเขาส่งรายละเอียดมาให้นะครับตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าถือว่าเป็นอิหยังที่โชคดีนะครับถ้าผู้ใดมีอิหยังนะครับบ่ว่าบ่แม่นว่าแค่สิตามหาญาตินะครับบ่แม่นว่าแค่สิตามหาญาติสิขายของสิอันนี้ส่งเข้ามาได้นะครับก็ทางทางเพจเองนะครับแล้วทางเพจเองแล้วก็พี่น้องซุผู้ซุคนนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุพันธ์นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้มีแต่ความสุขนะครับให้มีแต่ความสุขนะครับถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปกว่าเก่านะครับแล้วก็
โอเคครับขอบคุณ
ให้ได้ไปพ้อ ให้ได้ไปพ้อ ให้ได้ไปพ้อให้ได้ไปพบเจอกับคุณพ่อเร็วๆนะครับ คุณสุพันธ์
สาธุ <laughs> เจอแน่ๆเพราะว่าพ่อเรา
ครับ
พ่อเราฮู้ว่าอยู่ไส ก็มีโอกาสก็สิได้ไปหา
ครับ ขอแสดงความยินดีนำครับ สุดท้ายนี้
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ